สรุปผลการดำเนินงานของ กศน.อำเภอเชียงคำ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาส หนึ่งถึงสอง ภายใต้การบังคับบัญชาของ นางคนึงนิต วันนิต ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดพะเยา บริหารงานสถานศึกษาโดย นายชิดกาสนุก ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเชียงคำ กศน.อำเภอเชียงคำ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบเก้า คน มีผลการดำเนินงานดังนี้ การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ผู้ไม่รู้หนังสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือไทย โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือไทยสำหรับประชาชนพื้นที่ราบ โดยมีครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติจำนวน สาม คน กลุ่มเป้าหมายผู้เรียน หนึ่งร้อยห้า คน ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยห้า คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือไทยสำหรับประชาชนพื้นที่สูง โดยมีครูอาสาสมัครพื้นที่สูงจำนวน หก คน กลุ่มเป้าหมายผู้เรียน สองร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงาน เก้าร้อยแปดสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการดำเนินงานได้ร้อยละเก้าสิบ การเข้าสอบประเมินวัดระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการดำเนินงานได้ร้อยละแปดสิบเจ็ด ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการประเมินวัดระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเป้าหมายมาตรฐาน ผลงานเด่นด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ การยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านเป้าหมายมาตรฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลการดำเนินงาน เก้าร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดวิชาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน สี่สิบเอ็ด กลุ่ม ดำเนินการได้ สองร้อยห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จัดวิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน สิบ กลุ่ม ดำเนินการได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จัดวิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ จำนวน หนึ่ง กลุ่ม ดำเนินการได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด ผลการดำเนินงาน หกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการจัดการบริหารขยะในชุมชน ผลการดำเนินงาน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมและศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ผสมผสาน บ้านสวนอักษร กศน.อำเภอเชียงคำ ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงาน เจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขาแม่ฟ้าหลวงจำนวน สี่ แห่ง มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน สองร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงคำ การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ ร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยแพทย์พอสว ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ในงานอนุสรณ์ผู้เสียสละ พตทสองสามสองสี่ อำเภอเชียงคำ ดำเนินการได้ แปดพันหกร้อยสามสิบแปด คน นอกจากการดำเนินงานทั้งหมด ศูนย์กศน.อำเภอเชียงคำ พร้อมที่จะพัฒนา อันจะนำไปสู่การสร้างโอกาส และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การยกระดับคุณภาพ และการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ Best Practice สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะที่ทันสมัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นบุคคลที่มีความพร้อมสำหรับทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา ได้ปรากฏภาพความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ในหลาย ๆ ด้าน ทางด้านผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากชุมชน จนพัฒนาสถานศึกษาได้ตามความต้องการของทุกฝ่าย และเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา การดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กศน.อำเภอเชียงคำ ได้วางแผนการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ดำเนินการอย่างจริงจังในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินงานใน ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน กศน.อำเภอเชียงคำ ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประกาศนโยบายตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการห้องเรียนสีขาว ด้วยการมอบนโยบายเพื่อลงสู่การปฏิบัติ มีการลงนามคำรับรอง เข้าร่วมโครงการห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามกลยุทธ์ในการดำเนินงานภายในห้องเรียนสีขาว วัตถุประสงค์เพื่อให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด จำนวน สิบ ห้องเรียน กิจกรรมประกอบด้วย คณะกรรมการสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักศึกษา สถานศึกษาจัดประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น ได้ดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว สถานศึกษามีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงาน จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีการลงชื่อเพื่องดเหล้าและบุหรี่ สำรวจข้อมูลการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามมาตรการที่ประกาศไว้ โดยมีการวางแผนและกำหนดกิจกรรม เพื่อสอดแทรกเรื่องที่เกี่ยวข้องและผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา มีการติดตามเยี่ยมบ้านผู้เรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลการคัดกรองนักศึกษาที่เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ การบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การเล่นการพนันของนักศึกษา ทั้ง สิบ ตำบล มีการคัดกรองนักศึกษากลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด และกลุ่มค้า มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดและรักษา จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ได้ดำเนินการคัดกรองนักศึกษารายบุคคล พบว่ามีการรายงานผล ไม่พบข้อมูลนักศึกษาที่มีความเสี่ยง และเกี่ยวข้องกับการติดยาเสพติด แต่ได้เตรียมการรองรับเพื่อให้เกิดความพร้อมในการให้คำแนะนำ การช่วยเหลือผู้เรียนในกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสถานศึกษาได้มีการวางแผนตามมาตรการการรักษา เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหา และให้คำปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุข ครบทั้ง สิบ ตำบล มีการประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา มีการกำหนดแผนผังขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ พร้อมทั้งมีแบบฟอร์ม บันทึกเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และมีการรายงานผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหา มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ ได้ดำเนินการด้วยกระบวนการที่มีส่วนร่วม จากผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง คณะครู นักศึกษา และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผ่านการประชุม กำหนดยุทธศาสตร์ และวางแผนกลยุทธ์ ในการดำเนินการด้านต่างๆ ดำเนินงานตามแผนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสิ่งเสพติดและอบายมุข โดยมุ่งหวังให้นักศึกษาทุกคนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข รู้จักป้องกันตนเอง และปฏิบัติกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศสืบไป